สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ส้มหงนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับจะมา ร่วมยินดีนะครับกับพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับของลูกค้าของเราเองนะครับผมที่ นี่ครับแกขึ้นไปแล้วแหละแต่ว่าเรานำของมามอบให้แกนะครับเป็นปลาตัวใหญ่ๆนะครับมงคลนะครับผมเดี๋ยวเราให้เฮียเฟิร์ส เอาปลาไปให้ลูกค้านะครับ ถ้าซื้อแบบนี้ให้ลูกค้า
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
กำลังจมหาอยู่ตัวนี้เนี่ย
ย่างอยู่
ปลาเงินปลาทองมาอย่างนี้ ว่าอันนี้สิว่าจะมาเมื่อปาก
ย่างบ่แม่
คือทอดที่ยัง ว่าคิดว่าจะมาบ่มาเนาะจะได้
ถ่ายรูปทางนี้ถ่ายรูป
แม่เอายืนอยู่นี่แม่ ตัวพาย
เอา
แม่ที่เอาน้ำ
ก่อนไปได้
แสดงความยินดีนะครับของบ้าน ในวันที่ งานบ่แม่
ป่า
ถูกใจไหมถูกใจไหมบ้านมีแต่คนยอมเห็นปะ
สวยมากเนาะ
ค่ะ ไปเขาไปสำรวจเบิ่ง
มาแล้วก็ได้ดีต้นห้องน้ำเนาะ
เนี่ยมาเรื่องฝากอยู่ต่อไป กินข้าวแลงนำกัน เห็นว่า กินข้าวแลงนำกันที่ล่ะ
จ้า
เนี่ยว่าโอ้ยกินหอดมากว่ามาลูกไส้นี่เนาะ
สวยนะบ้านสวยเนาะ
สวยค่ะสวยคือก้นเฮ็ดนั่นล่ะ
ที่บอกพาถึงหิมนะ
เป็นน่ะบ้านมาจัดเนี่ยก็เลย
ขาวสะอาดดีนะแม่ก็ดูแลดีเนาะกำแพงไม่เปื้อนเลย
โอ้ยเนี่ยก็ แล้วแต่มาตัดก็เหลือแต่กินกัน นิดๆหน่อยๆเลยว่าโอ้ยยันถามหาจารย์ที่อย่างเนี่ยมาบ่เนาะมาบ่เนาะ
สวยงามมาก นี่มีห้องน้ำตัวอันนี้ห้องนอนห้องนอน
อันนั้นล็อกค่ะก็เลยไม่ได้เข้า เป็นมื้อเช้านี่ล่ะตอน3 โมง
เป็นคนหลายเลยแม่
หลายอยู่ได้มื้อเช้านี่
สองเต็นท์เลยป่ะ
หลายบัดนี้มาแรงยังสิหลาย คือว่าอยู่กินข้าวนำแม่ไปกัน
มีเรื่องงานไหนอีกเนี่ย
เอากระตั้งบุญคุณพระเขามาสวดตักบาตรมื้ออื่นก็มีหอดหมอลำพุ่นเด้อน่ะ
มีหมอลำด้วยเหรอครับวันนี้
ค่ะ
มาเริ่มงานเริ่มกี่ทุ่มครับ
1 ทุ่ม
1 ทุ่ม
อยู่ไหมล่ะ
มีหมอลำด้วยวันนี้
น่าจะออกยูทูบ เลยเนี่ย YouTube เนี่ยออก YouTube เลย
มาน้ำแม่ที่ละมาน้ำแม่ที่ละ
น้ำรถแห่แบบเนี้ย
2-3 ชั่วโมงนี่แหละ
น้ำซิ่งมา
อันรถนี่
โอ้
รถแห่โอ้โหตึ๊บตึ๊บแหละแถวนี้ตึ๊บตึ๊บหมดอะ
ไปไกลบ้านเลยเด้อหลอดไฟก็เพื่อมหมดเลยเลย
แม่ว่าสิไปพุ่นละ
ครับ
พุ่นละ
ไป
ไปตรงลานกว้างๆใช่ไหมครับ จะได้สะดวกสะดวก
จ้ะสิไปพุ่นพุ่นละเอาเว้ยเอาน้ำมาแม่เถอะละเอาน้ำมา
นี่อะไรเนี่ยถามแม่กันเลย
อะไรคะ
อันนี้คืออะไรครับผม
ตอนนั้นเขาว่าได้นั่นเขาเลย
สูตรถอดที่สูตรถอดเนี่ยเขาเอิ้นท่องหนางัว ภาคอีสานเขาเอิ้นท่องหนางัวสูตรถอดเอาสิ่งบ่ดีออกจากบ้านหลังนี้ให้พระเพิ่นมาสูตรถอดให้
ไปอยู่บ่ แม่เตี๋ย
ใส่อย่างนี้ครับ
อันใส่ทุกอย่างเขียงกิน
เครื่องกิน
แนวกิน
แม่แนวกินได้
ปลาหยังบักพริกบักไผ่แม่นหมด
ครับ
พริกเกียเกียปลาแดกได้หมดละ
ใส่ของกินได้
แล้วก็จะถอนสิ่งไม่ดีออกจากที่ดินเราใช่ไหมครับ
สีมาม่นต์พระมาเฮ็ดให้
เดี๋ยวพระทำพิธีให้
จ้า
ถอดเรียกสูตรถอดที่เราเคยทำมา
ใช่สูตรถอด
บัดนี้ตอนมายกเสาอั่นเพิ่นมาบ่ได้สูตรถอดให้เพิ่นแม่นบ่บ่พาเพิ่นเฮ็ดแม่นบ่
มีแต่ยายพระแม่ธรณี
ย่าพระแม่
ครับผม
คือสูตรถอดนี่ความหมายของเพิ่นคือว่าเอาดินทางอื่นมาใส่บ่งนี้ เอาของบ่ดีออกไปให้อยู่นี่มีแต่ของดีๆสิ่งที่แอบแฝงมานำขี้ดินเพิ่นสิย้ายออกให้
อ๋อครับผม
ขาวขาวแต่เราไม่ได้เรียนขาวขาวเป็นเกียรติไม่ยังบ่เนาะจะตอบแม่ก็เลยรอๆอยู่นี่ล่ะ
ยังว่าเขาเลี้ยวบางเลี้ยวหมอลำ
ตอนนี้เขาเป็นไม้จ้ะตะกี้มัน
ในบ้านมันก็แปลนนี่
แม่เอาดินลงมาหน่อย
ในบ้านนี่นะให้แปลนนี่ใช่ไหมสะอาดนี่นะ
แต่เฮ็ดเหมือนเจ้ามันก็คนหลายขึ้นบ้านก็เต็มแรงดีก็สิหลายบัดนี้
แรง
มื้อเช้าแม่ก็สิทำบุญตักบาตรตักบาตรไปเลย
อีกจัก3-4 เดือนมาเก็บสี
บ้านสวยเลย
แม่มา
สวยนะ
สวยนะดูดิ
สะอาด
พาชมหน่อยเร็วมา เดี๋ยวพาให้ ท่านผู้ชมมาชมความงามหน่อย
ก็พาชมนะครับ ก่อนหน้านี้เคยมารีวิวบ้านหลังนี้แล้วนะครับ
อยู่ที่ไหนบอกก่อนอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่นะครับ
ส้มโฮง
ส้มหงนะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ใช่ส้มหงจังหวัดร้อยเอ็ดมันอยู่บ้านปีปทุมหรือเปล่าอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม ประมาณนี้แหละ
ใกล้ๆเกษตรวิสัยอ่ะ
ใกล้ๆเกษตร
ห่างกัน30 กิโล
นะครับแต่ว่าเขาเรียกบ้านหมู่บ้านบ้านส้มหงอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะเรามีหน้างานที่เกษตรวิสัยด้วยนะครับ
ครับบ้านหลังนี้ก็ทำเสร็จมาประมาณได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็เป็นบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับทรงปั้นหยานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมพาชมบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นมีห้องโถงขนาดใหญ่นะตัวบ้านเราเดินมานะครับ ถัดมาจากระเบียงนั้นนะระเบียงนั้นที่ถ่ายมาก็กว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างเห็นไหมครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ทำพิธี เขาเรียกขึ้นบ้านใหม่อะไรนำพระนำอะไรเข้ามาแล้วก็เฮียเฟิร์สก็ เอาของมาให้ลูกค้าครับวันนี้เนาะ เดี๋ยวไปชม เรื่อยๆครับเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรมาก
อันนี้เป็นห้องครัว
ครับบ้านนี้ก็มีห้องครัวด้วยมีห้องโถงด้วยมีห้องน้ำด้วย2ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนอีก3ห้องนะครับ ห้องครัวก็ขนาดประมาณกลางๆนะครับ ลูกค้าถือว่าทำความสะอาดดีนะครับบ้านสะอาดเอี่ยมเนี่ยพวกรอยเนี่ยไม่มีสักอย่างเลยครับเก็บกวาดตลอดไม่เก็บความสะอาดนะครับ บ้านอยู่กับเรานานๆก็สวยให้มันสวยตลอดนะครับ ก็ห้องโถงนะผมพาไปดูห้องนอนนะครับบางห้องอาจจะเข้าไม่ได้นะเพราะลูกค้าเก็บของนะครับ ห้องนอนก็ขนาดปกตินะครับกลางๆนะครับทั่วไปประมาณ4 คูณ 4 เมตรนะครับ นอนได้ใส่เตียง6ฟุตได้ใส่ตู้เสื้อผ้าได้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าติดผ้าม่านเรียบร้อยแล้วผ้าม่านก็สวยงามนะครับ แบบสองรางนะครับผ้าม่านแบบสองรางนี้ มีผ้าขาวด้านในด้วยผ้าโปร่ง สวยครับถ้าใส่ผ้าโปร่งมันก็จะสวยเวลาเราเลื่อนผ้าม่านออกมาจะเห็นผ้าโปร่งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ห้องนอนที่2จะอยู่บริเวณนี้นะครับขนาดเท่ากันนะครับห้องนอนที่2มันจะมี ตรงนี้จะติดผ้าม่านยาว นะผ้าม่านยาวก็จะดีอย่างหนึ่ง สมัยใหม่เขาจะชอบติดผ้าม่านยาวกันนะครับ
มาจากกินเปียกจ้า
เนี่ยประมาณนี้นะ ห้องนอนที่2ก็ไม่มีอะไรครับก็ยังไม่ได้เอาของอะไรเข้าเพราะว่า
ว่ามันเป็นที่กว้าง
ครับการความเชื่อของคน ชาวบ้านนะครับ หรือว่า คนโบราณนะครับ ก็จะเชื่อว่าเราต้องทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ก่อน ถึงจะนำสิ่งของหรือว่าเข้ามานอนได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำเราก็ยังนอนไม่ได้นะสำหรับเจ้าบ้านนะครับ
แรกแม่ก็นอนได้เลย
พอขึ้นบ้านใหม่เสร็จเรียบร้อยก็สามารถเข้ามาพักมานอนได้นะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นก็ยังไม่สามารถเข้ามานอนได้แต่สมัยใหม่มาเรื่อยๆนี้ก็ไม่ค่อยมีคนถือแล้วครับ ก็คือซื้อบ้านสิเข้าไปอยู่เลยเราค่อยขึ้นบ้านใหม่ทีหลังได้นะครับ ก็ไม่ค่อยถือกันเท่าไหร่แต่ว่าคนโบราณเขาก็จะถือกันอยู่นะแต่ว่าก็เป็นเรื่องดีนะครับการ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ อย่างห้องน้ำก็ลักษณะทั่วไปนะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ากระเบื้องอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ พวกนี้ก็สวยงามอันนี้เราตีให้หมดนะครับ ที่ติดให้ลูกค้าตอนนี้คืออยู่ใน ราคาตารางเมตรที่เราให้แล้วนะครับ อันนี้คือของ แต่ถ้าอยากเพิ่มมันสวยงามขึ้น หรือว่า option ที่มันดีขึ้นก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มตามจำนวนจริงเลยนะครับ อีกห้องหนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่า ลูกค้าใช้เก็บของอยู่เนาะไม่สะดวกเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพาชมประมาณนี้นะเดี๋ยว เก็บภาพบรรยากาศนะครับ บริเวณนอกบ้านนะครับให้ดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าก็ ทำการขึ้นบ้านใหม่แล้ววันนี้เรามาถึงนี่ก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่านะครับนี่ครับบ่าย 3 ครึ่งแล้วเนาะซึ่งพิธีขึ้นบ้านใหม่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงกินรับประทานอาหารอะไรกันเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่จะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูเนาะบรรยากาศต่างๆ ลักษณะบ้านนะครับเผื่อใครชอบบ้านหลังนี้นะครับ หรือว่าอยากได้บ้านแบบสวยๆแบบนี้เหมือนลูกค้าท่านนี้ครับ ก็เดี๋ยว ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับผมเพจคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ หรือว่า YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าโทรหาเฮียเฟิร์สก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 094 นะครับ 542 5598 นะครับผมอยากได้บ้านสวยๆแบบนี้จัดไปเลยครับ สวยงาม
บ้านนี้ อยู่ดีมีสุขครับ
จ้าไปโชคดีค่ะ
ร่ำรวยเลยแม่เด้อ เดี๋ยวสิมาหาอีกอยู่ กลับมาเนี่ยเดี๋ยวสิแวะมาเล่นอีกอยู่
มาเนี่ย
นี่ออกคำออกสาย
เอาคนดีก็เก้าเจ็ด
รักษารักษาแม่
คนชมแล้วคนชมแล้ว
รักษาคน
ครับออกกำลังกายครับแล้วเราก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ